ค่ะ วันนี้เราก็จะมาอาบน้ำทำความสะอาดให้ทาโร่นะคะ ถือแปรงเองด้วยนะคะ <laughs> ถือแปรงเองด้วยอยากให้พ่อควานขัดตัวใช่ไหมทาโร่
เก็บสูงสูงมาสูงมา สูงมาเก็บมา สูง
อยากให้พ่อควานขัดตัวให้นะคะ อ๋อ เอาแปรงให้ด้วยนะคะ เก่งมากๆเลย ความสามารถทาโร่เอง
มามา มา มา มา
ทาโร่บอกว่าวันนี้อยากให้พ่อควานขัดตัวให้นะคะ
เอ้ย
คันใช่ไหมทาโร่ ขี้ไคลเยอะ <laughs>
เนี่ย
ตอนนี้ช่วงนี้เราก็อาบน้ำสายยางแทนนะคะ
มาไปมา
ว่าแม่น้ำชีก็ท่วมขึ้นเยอะนะคะ
มา ไปมา นอนลง
อ่านอนลงครับทาโร่
นอนลงเร็วนอนลงนอนลงนอนลง
เดี๋ยวพ่อควานขัดตัวให้ครับ
นอนลงเร็วนอนลงนอนลงไง นอนลงเร็วนอนลง
พ่อควานก็ฉีดน้ำให้ทาโร่ก็แบบดึงหญ้ากินไปด้วยนะคะ
นอนลง
ดึงหญ้ากินไปด้วย
เออ
อาบน้ำกันครับ
เร็ว
วันนี้ทาโร่อยากให้พ่อควานขัดตัวให้นะคะ ถือแปรงมาให้เลย
เออ
ขี้ไคลเยอะ <laughs> ไม่ได้ลงไปอาบน้ำที่แม่น้ำชีนะคะ ต้องอาบน้ำสายยางนะคะ สบายมากเลยใช่ไหมทาโร่
เออ
โลบอกว่ามีคนอาบน้ำให้หนูก็กินสบายเลยนะคะ หญ้าเขียวขึ้นเยอะมากเลยนะคะ เวลาพาทาโร่มาอาบน้ำเขาก็จะกินแบบนี้นะคะ ทาโร่บอกว่าสบายมากเลยนะคะ <laughs> เอ็นดูเด็กชายต้มเตี้ยมของเรานะคะ พอควันขัดตัวให้แต่ว่าปากเขาก็ไม่หยุดกินเลยนะคะ
เออ
อร่อยได้ตลอดเวลากินได้ตลอดเวลานะคะ ทาโร่ สบายใช่ไหมลูก วันนี้ได้ขัดตัวทำความสะอาดนะคะ ผิวก็คงจะโล่งเลยนะคะ ไม่คันแล้ว วันนี้โล่ถือแปรงมาให้พ่อควานขัดให้เลยนะคะ แปรงซื้อมาใหม่เลยใช่ไหมทาโร่ อาหารน้องทาโร่นะคะ สับปะรด โอ้ดูท่าเขานอน <laughs> เอ็นดูท่านอนน้องนะคะ ก้นกลมๆนะคะทาโร่ หนูหล่อครับ หล่อไม่มากแต่ก็หล่อนะครับ ทาโร่ก็กินไม่หยุดนะคะ ก็ยังกินต่อเนื่อง โลบอกว่าสบายมากเลยครับ อือหือ ได้เยอะเลยใช่ไหมลูกอาหาร <laughs> หญ้าขึ้นเขียวนะคะ ตรงนี้ไม่ ไม่มีการฉีดยาหรือว่าอะไรนะคะ ว่าน้องช้างจะเดินผ่านจุดนี้กัน แล้วก็จะมา พักเบรกกินหญ้ากันนะคะ ข้างๆบ้านทาโร่ อ้ำ อร่อยเลยครับ ชิลมากเลยนะคะทาโร่ เราบอกว่าชิลมากนะคะ มีพ่อควานอาบน้ำขัดตัวให้ขัดขี้ไคลให้นะคะ ทาโร่ก็ กินหญ้า หญ้าเขียว อร่อยเลยนะคะ อากาศก็หนาวแล้วนะคะ เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยนะคะ มาดูท่านอน ท่านอนให้พ่อควานอาบน้ำให้นะคะ พ่อควานก็จะขัดตามตัวตามหลังให้น้องนะคะ กลัวมี เห็บมีหมัด เลือดนี่นะคะ ใช่ไหมพ่อควาน ใช่นะคะ หมัด ไหนทาโร่
เอา
นี่นี่นะคะ หมัดน้องช้าง
เอา
เขาจะมีมีเห็บมีหมัดนะคะ คอยกัดต้องขัดนะคะ ขัดทำความสะอาด น้องช้างไม่เจ็บนะคะ เขาชอบนะคะ เพราะว่าสบาย เขาจะชอบนะคะ เพราะว่าสบายเขา พอขัดเสร็จแล้วเขาก็จะสบายตัวเขานะคะ ถ้าเราไม่ขัดให้เขาพอทีนี้เขาก็จะไปถูกับต้นไม้นะคะ ได้ถูนะคะ กับต้นไม้เวลาคัน อันนี้เราอาบน้ำก็ใช้แปรงขัดขัดให้เขานะคะ จะได้สบายตัวนะคะ ทาโร่ก็บอกว่าสบายมากๆเลยค่ะ <laughs> พอควานอาบให้ผมก็กินไม่หยุดปากเลยนะคะ ดูงวง พักงวงด้วยนะคะ <laughs> เอ็นดูเด็กชายของเราจังเลยนะคะ นายต้วมเตี้ยม น้องไม่เจ็บนะคะ น้องสบาย น้องชอบนะคะ ตามเห็บจะชอบแบบว่าดูดที่หูน้องนะคะ เห็บจะชอบเกาะอยู่ที่หูน้องนี่นะคะ พอควานเอาออกนะ จะต้องขัดนะคะ
เอา
งวงก็ยังหาของกินอยู่ <laughs> อันนี้เขาปักไว้ไม่ให้เข้ามาใกล้สายไฟนะคะ เสาไฟ อ้าม กินอร่อยเลยครับ กินไม่หยุดปากนะคะ สมกับฉายาท่านชายจริงๆเลยนะคะ หันมามอง <laughs> เขาหันมามองแม่ควานด้วยนะคะ <laughs> สบายใช่ไหมเลย ทาโร่ เหนียงก็ย่นออกมานะคะ <laughs> เคี้ยวเคี้ยว พ่อควานก็ขึ้นไปขัดบนหัวน้องนะคะ <laughs> รู้สึกว่าทาโร่จะสบายมาก ขนาดเอะยังนอนเอะเลยนะคะ <laughs> นอนเอะแล้วทาโร่ ท่านชายของเราชอบแบบนี้นะคะ แม่ควานก็มายืนถ่ายข้างหน้าน้องนะคะ รู้สึกว่าจะเก๊กหล่อใหญ่เลยนะคะ <laughs> เก๊กหล่อใหญ่เลย ตานี่ก็คือมองหาอาหารนะคะ เก๊กหล่อเลยใช่ไหมครับทาโร่ งวงก็คือเอาไว้ดีมากนะคะ เอาไว้ที่ขาตัวเอง สบายใหญ่เลยนะคะ ทาโร่ พ่อควานก็อาบน้ำขัดตัวให้นะคะ น้องก็ชอบนะคะ ขัดตัวทำความสะอาดให้น้องนะคะ น้องก็จะได้สบายตัวนะคะ ไม่คันเนื้อคันตัวนะคะ เอาเห็บออกนะคะ เอาเห็บเอาหมัดออกนะคะ น้องช้างก็จะมีเห็บมีหมัดนะคะ โอ้ลุกขึ้นดีๆทาโร่ อืดนะคะ ลุกขึ้นมาก็มากินต่อนะคะ กินต่อทาโร่ หญ้าก็จะเยอะนะคะ อาบน้ำไปด้วยแล้วก็ทานหญ้าทานต้นสับปะรดไปด้วยนะคะ ทานอย่างอร่อยอร่อยนะคะ สบาย น้องไม่เจ็บนะคะ น้องจะชอบนะคะ บางทีเขาถูกับต้นไม้ถูจนหนังเขาถลอกนะคะ พ่อควานก็ขัดตามตัวให้น้อง น้องจะได้สบายตัวนะคะ ขัดเห็บขัดหมัดออกนะคะ ขัดดินขัดโคลนนะคะ ที่เกาะกับตามตัวน้อง น้องสบายตัวนะคะ น้องชอบนะคะ พอควานอาบน้ำไปด้วยเขาก็จะกินอาหารไปด้วยนะคะ อ้ำอร่อยอร่อยเลยครับ ขัดหมดนะคะ ตั้งแต่ขาน้องนะคะ ยันเล็บน้องเลยนะคะ ขัด ขัดก้นเขาด้วย <laughs> ขัดก้นเขาด้วยนะคะ ขัดหางให้เขา รักเขาก็ต้องดูแลเอาใจใส่เขานะคะ ทำความสะอาดให้น้องนะคะ เขาจะได้สบายตัว น้องก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ กลับเข้าบ้านคืนนะคะ แล้วก็ได้อาหารมาด้วยนะคะ เป็นต้นสับปะรดนะคะ รางวัลของเด็กไม่ดื้อนะคะ <laughs> อาบน้ำเสร็จแล้วก็ถืออาหารมาด้วยนะคะ ต้นสับปะรด เอามาทานในบ้านต่อนะคะ ขนาดเอาต้นสับปะรดเสียบงายังหล่อเลยค่ะ หลักการกินของทาโร่นะคะ เอาสับปะรดเสียบงานะคะ ไปเลยค่ะ เข้าไปในบ้านเร็ว น้องก็เรียบร้อยนะคะ น้องใจดีเรียบร้อยนิสัยดีนะคะ เดินเข้าไปในบ้านนะคะ หนูน้อง